สวัสดีค่ะมดเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดมาจากโคราชนะคะ อยู่สำนักงานใหญ่ค่ะ แล้วน้องคนนี้โมสค่ะโมส
มด
โมสโฟโมสนะคะคำหลังอะจ้ะ <laughs> ค่ะ แล้วน้องคนนี้ชื่อน้องออสนะคะเป็นผู้ช่วยของโมสเองค่ะ มาจากโคราชเหมือนกันค่ะ แล้วก็คนนั้นนะคะที่ยืนอยู่นิ่นอันนั้นน้องนินนะคะ เป็นน้องฝึกงานค่ะ อยู่คิงยนต์สาขานางรองค่ะ แล้วก็พี่ปาของเรารู้จักกันดีอยู่แล้วพี่อ้อย พี่น้อยค่ะเซลล์รถใหญ่ค่ะ แล้วก็พี่อ้อยของเราค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ สาขานางรองของเราค่ะ คนนู้นค่ะใส่หมวกนะจ๊ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่พวกเรามาเลี้ยงลูกค้านะคะ เพราะว่า ลูกค้านะคะคือคนสำคัญของเรา แล้วเป็นครอบครัวของเราในการ ใช้รถยนต์ isuzu วันนี้พวกเราก็อยากจะมาขอบคุณเลี้ยงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รักและยังเชื่อมั่นในรถยนต์ isuzu ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปยังจะ <laughs> ต่อไป ในฉลากของมือลูกค้านะคะ จะมีคำว่าเสื้อ ถ้าเปิดเจอคำว่าเสื้อก็คือลูกค้าได้เสื้อมันมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะจำนวนจำกัดวันนี้ แล้วก็ถ้าใครเขียนว่าว่างก็คือลูกค้าไม่ได้นะคะ
เรา
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม อ่ะเปิดพร้อมกันเลยจ้ะใครได้เสื้อยกมือเลย เดี๋ยวพี่ยังไม่เปิดเลย พี่ได้ไหมพี่ได้ไหม
ไม่ได้
ว้าว
ไม่มีการโกงนะคะวันนี้
ให้เขียนว่าอะไร
ไม่ได้
ว่างไม่ได้ครับ
ไหนใครได้คำว่าเสื้อบ้างคะ
ยกมือครับยกมือ
โอ้ยเขาได้กันหมดเลยอ่ะ
ได้ไอโฟน4เนี่ย
นี่คำว่าเสื้ออันนี้ได้จริงได้จริง เดี๋ยวรับเลยค่ะ
เสื้อ
ได้แค่เสื้อจ้ะ
โอ้ยมันนะ
เดี๋ยวนี้
เดียวได้ไหม
ถ่ายรูปนะ โทรศัพท์แบตหมด
ถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อย
ให้ลูกค้าใส่เลย
มันใส่เลย
ใช่มอบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ คนไหนได้เสื้อยกมือเลยจ้ะ
รอ มีแค่มีมาบนโลกใบนี้
เดี๋ยวมีคำว่าว่างไหมนี่มีใครได้ว่างไหมนี่
นี่ ถูกรางวัลคนเดียวอ่ะ
ว่างมีแค่3 ใบเท่านั้นนะคะ
2x เอ๊ะเอ๊ะเต็ม 2x
ไม่ต้องมอง
กูน่าจะใส่ไม่ได้นะ 2x ไอ้เหี้ยนี่ก็ 2x อีก
แบบนี้เรามีแล้วดิ
ใส่เข้าศูนย์ได้รับส่วนลด
ใช่ครับครับเพื่อ isuzu นะครับ
บอกเลยว่าเป็นลูกค้าพี่น้อยเนี่ย
1,000 ใส่ไปเลยครับ
จ้าวันนี้เขาให้พวกไอ้เสือ
ไม่แบบนี้จะได้ของเขาแล้ว
เหลือแต่พวกวาง
วางใส่เดียว
วางยังใส่
ป้า
อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ
มอบ
อ่ะโชว์เสื้อหน่อยจ้ะโชว์เสื้อหน่อยจ้ะทุกคนโชว์เสื้อหน่อยค่ะ โชว์เสื้อหน่อยค่ะ
กล่องนี้นะครับกล่องนี้
ทำการมอบเสื้อนะครับ
ค่ะยิ้มหนึ่งสองสาม
isuzu กิ่งยนต์ครับสาขานางรอง
ยิ้มเขาว่า
ให้เห็นหน้าหน่อย
เอาไว้เสือ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยท็อปมึงเอาเสื้อลงหน่อยเฮ้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ ไหนอยากเห็นหน้าคนได้ว่างนะคะใคร แจ็คพอตมากนะคะมีแค่3 ใบ
อันนี้บ้างจริงหรือเปล่าครับ
ขอลายเส้นครับ
ที่ระลึกคนไหนว่างเดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะก็พอหอมปากหอมคอเนาะวันนี้เป็นไงอาหารอร่อยไหมคะพี่
ไม่เป็นไรเสื้อตัวนี้ผมมีแล้ว
ถ้าอยากกินอย่างนี้อีกเรื่อยๆค่ะแนะนำ
ไปออกรถ
ออกรถอีกถูกต้อง
คนไหนยังไม่ออกก็รีบไปออกนะ
ค่ะคนไหนยังไม่ออกก็รีบไปออกนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้ามีคนรู้จักญาติพี่น้องแนะนำนะคะมาออกรถ isuzu กับเราค่ะเดี๋ยวเรามาเลี้ยงอีกแน่นอนค่ะอยากกินอะไรบอกมดได้เลยมดเป็นคนจัดหาให้เลย
หูฉลาม
อะไรคะ
หูฉลาม
เลี้ยงอีกได้พี่แนะนำมา พี่แนะนำมา <laughs> ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยวทานอาหารให้อร่อยกันต่อเลยค่ะห่อได้นะคะเหลือห่อกลับบ้านได้เลยนะคะข้าวผัดนี่ หมึกมะนาวเพิ่งมานะจ๊ะ ตอนแรกเป็นหมูมะนาวนะคะแต่ว่าหมูหมดเอาเป็นหมึกเลย จ้ะอันนี้หมึกมะนาว ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะพี่ออยมีอะไรจะพูดไหม จ้ะ
เดี๋ยวถ้าไปออกอยู่ศูนย์ใหญ่โคราชติดต่อใครครับ
อะไรนะคะ
ออกอยู่ศูนย์ใหญ่โคราชติดต่อใคร
ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงอยากไปออกที่ศูนย์ใหญ่โคราชคะ เพราะว่าอันดับหนึ่งของประเทศอยู่ที่นางรองค่ะ
นี่
ผมเห็นเซลล์เขาอยู่โคราช
อาจารย์ยอยักษ์เดี๋ยว
อันนี้เขาเป็นการตลาดเฉยๆครับ
เขาเป็นการตลาดเขาไม่ขายรถ พี่ไปหาเขาได้อยู่แต่เขาจะพามาออกที่นางรองคือเก่านั่นแหละ
ผมว่าไม่เกี่ยวกับรถนั่นแหละเป็นอย่างนี้
ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็คือตอนนี้นะคะทางisuzuของเรานะคะมีรถรุ่นใหม่นะคะออกมาแล้วนะคะเพิ่ง เปิดตัวนะคะอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่1กันยายนที่ผ่านมานี้เองเป็นรถนะคะ เกียร์ออโต้ในตัว S ที่เราชอบมาแต่งแม็กกันนะคะ ใช่ค่ะทั้งตัว cab เฉยๆนะคะตัว4ประตูหรือว่า cab 4นะคะ แล้วก็ตัวตอนเดียวด้วยมีเกียร์ออโต้แล้วนะ ราคานะคะเพิ่มจากเขาเรียกว่าราคาเนี่ยเพิ่มมาจากตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดาแค่นิดเดียวเองนะคะอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยสไตล์มันจะคล้ายๆอารมณ์แบบเราขับเก๋งซิ่งอ่ะ แบบนั้นแหละนะคะราคา ย่อมเยาวแล้วก็ยังได้นะคะตอนนี้มีแคมเปญขับฟรี90วันนะคะหรือจะเลือกดอกเบี้ยถูกพิเศษก็ได้นะคะใช้เงินวันรับรถเนี่ย10,000 กว่าบาทก็ออกรถได้นะคะจะฝากประชาสัมพันธ์ตรงจุดนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ก็สนุกสนานแบบสไตล์เป็นกันเองเนาะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ออกทางรองเลย
เจ๊ปาพูดหน่อยมา
เจ๊ปาเจ๊ปา
เจ๊ปาพูดหน่อยมา
ให้พี่ปาพูดพี่ปาพี่ปา ลูกค้าขอ
ให้เจ๊ปาพูดหน่อยว่ะไม่เคยได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เพราะแต่มันไม่พา
ชะลอได้เบานะครับข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เรือเด็กโลกอ่ะ
รอเบาไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้
ถามพูดอย่างนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่ปา
เอาไม้ไปไหนเอาลงไปแล้ว
บรรยากาศรอบๆนะครับ
มันไม่ใช่ออกรถหรอก จะไปต่ออู่โชคสองพวก
ออกตัวเดินอังกฤษ อังมันบอกนี่
โชคเลยอยู่ปาจีน
เยี่ยนี่สนับสนุนกันเลยไหม
กำลังปรึกษานะครับ
แล้วแต่ลูกค้า
isuzu นะครับ
request ไปจากนั้นเราก็ส่งไป
คิงยนต์สาขานางรอง
ไปชุนชัยด้วยไปอยู่สอสมบัติด้วย มีงาน ตามลูกค้า request มาพี่
เอาไปต่อเองก็ได้สามารถ
อันนี้หมดแล้วหนูกินไหมใบ
นี่พี่น้อยครับใครอยากได้รถบรรทุกนะครับ
ก็เชิญมา
ติดต่อได้ครับ
เราได้เลยนะครับผม นางรองมีทุกอย่างครับตั้งแต่รถปิกอัพยันรถ10 ล้อรถหัวลากรถพ่วงมีหมดครับฝากเลยนะครับ
สาขานางรอง
สั่งได้นะครับ
สาขานางรองครับ
เบอร์โทรครับ
รถพ่วงรถล้อรถ10 ล้อ
ส่วนตัวผมไปเลยแล้วกันครับ 0918282264 นะครับ
ช้าๆ FC จดไม่ทัน
0918282264 นะครับ อันนี้เบอร์ติดต่อเซลล์น้อยโดยตรงเลยนะครับ
มีเรือดำน้ำไหมครับ
เรือดำน้ำต้องสั่งประยุทธ์นะครับ
คันที่3ครับ
เรือดำน้ำเลขงวดนี้มันตัวไหนครับ6ตัว
28 ข้างหลัง 44404
แมนบ่
28ข้างหลัง
เรือดำน้ำอีกงวดนี้
ไม่ใช่4444
ไม่ต้องยังไงชื่อแต่เรือดำน้ำชื่อแต่เหล็กเท่าไหร่
ฝากด้วยนะครับ isuzu คิงยนต์สาขานางรอง
กินยองไม่เอา ไม่โยนถุงมือกินยอง
นี่เราได้มา เลี้ยง meeting นะครับ กับลูกค้านะครับพบปะลูกค้านะ
ถ้าดาว 10% ก็170,000เอง ถ้าส่งก็อยู่ประมาณ 2.8 เนี่ยนะ แต่เราดาวน์สัก 15-20% ก็อยู่ประมาณ23,000 ประมาณ
คุณบอย
300,000กำลังพอดี
พิมพ์ ทำอะไร
ดอกเบี้ยก็ถ้าร้อยละ3เงินล้านหนึ่งก็
หายตัวเลยเหรอวะ
เบ็ดเสร็จดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ 300,000นะ
อย่าลองอุ้มมันตัวเอง โอ้ยอย่าไปทำมันเลยเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวหามันอยู่ไม่เห็น
พี่เล่าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า